ดูก็รู้ว่าคนไหนแฟนผมอะคนไหนอะ
มึงจะไปบอกเขาทำไมเรื่องเราอะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะทดลองเป็นคนที่หลงตัวเองสองร้อยไม่เอาดีกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็มๆเลยนะวันนี้ซึ่งปกติผมก็เป็นคนที่หลงตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่พูดดังนะมาอยู่ในคลาสเรียนนะฮะเกรงใจคนอื่นเขาเห็นไหมเนี่ยเขานั่งเรียนกันอยู่ยังตั้งใจเห็นไหมเออเขาตั้งใจกันอยู่เห็นปะทำไมดูไม่ไม่สนใจเรียนนะทำไมคุณทำตัวอย่างเงี้ยฮะ
ผมไม่ได้สอน
อ๋อผมจะแอบส่องสาวนิดนึงนะครับไหนๆก็อยู่ในคลาสเรียนแล้วนะครับตั้งแต่นั่งมาแทบจะไม่เห็นใครน่ารักเลยนะครับใช่ไหมไอ้ก้าวมีกูอะกูอะหล่อสุดแล้วเว้ย
ไปทำงานแบบพิเศษอื่นเพิ่มเข้ามาก็แปลว่าเก็บให้ค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มาเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ อันนี้ประมาณนี้ อันดับที่เรื่องที่
ก้าววันนี้กูหลงตัวเองวันหนึ่งเว้ย
มึงก็หลงตัวเองทุกวันนั่นแหละ
อะไรอ้ำเข้าห้องผิดเหรอเอออะไรกูหล่อ
มั่นใจได้ไง
แจ็คผมหล่อไหม
หล่อครับ
ใช่ไหมหล่อไม่เข้าใจจริงๆทำไมคนที่แบบมองผมว่าไม่หล่อเนี่ยเขาเป็นคนสายตายังไงกันแน่ตาไม่คมเลยใช่ไหมไม่เหมือนแจ็คผมเฉียบจริง
ๆดูหน้าผมด้วยผมกัดฟันพูด
กัดฟันพูด
มันหล่อหล่อหล่อจริงหล่อจริงถ้าดูดีๆหล่อมากๆเลยนะ
โอ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วโอ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วมึง
หล่อมากเลยนะ
มึงก็เดินไปพูดดิมึงต้องไล่สิวนะเว้ยซ้อมเดี๋ยวมึงซ้อมมึงพูดตามกูมึงเดินมาหน้ากระจกมึงบอกว่าไอ้สิวบ้า
ไอ้สิวบ้า
มึงกล้าขึ้นบนหน้ากูเหรอ
กล้าขึ้นบนหน้ากูเหรอ
ออกไป
ออกไป
สุดยอดอย่าลืมทำงี้นะ
ลืมเถอะไอ้เนี่ย
กูโคตรน่ารักเลยมึง โอ้โหมึงโอ้ไอ้เหี้ยโคตรน่ารัก ไอ้เหี้ยเดินมาแล้วเหมือนได้ยินเสียงงัวเดินมาแล้ว
ค่ะเครียด
น่ารักมากเลยเมื่อกี้มึงอะดูไม่ทันไงมัวจะดูความหล่อของกู
กูยังเครียดใหญ่เลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมวันนี้ผมต้องเป็นคนหลงตัวเองด้วยในใจมันเรียกร้องนะผมอยากทดลองแบบว่าแบบเกิน limit ไปเลยวันหนึ่งสักวันหนึ่งใช่ไหมจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนหลงตัวเองผมรู้ ใส่หน้านี่คือไม่เป็นคนหลงตัวเองเลย อ่าผมอยากจะลองแบบเวอร์ๆดูสักวันแบบเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับแบบความหล่อนี้ไม่มีใครหล่อกว่าผมแล้วนะครับผมไม่รู้ผมหล่อหรือเปล่าแต่ข้างหลังน่ารักของจริงครับเธอด้วยความในใจที่มี นะ ไงนี่ตอนที่ฉันเป็นแค่เด็กน้อย ที่คอยแอบเอาอม เนี่ยจุดจบคนแอบถ่าย
ค้าง
แอบถ่ายรูปผมครับทุกคนครับคือมันเป็นออร่าเว้ยต้องเข้าใจว่าเออเนี่ยหล่อจนค้างเลย ทำไมนิ่งอย่างนั้นล่ะเพราะมึงตะลึงไงมึงตะลึงไงใช่ใช่มึงตะลึงอยู่กูหล่อ
ไม่ใช่
โอ้โหหล่ออย่างกระจกลิฟต์ไอ้เหี้ยกล้องบังหมดแล้วแม่งเลย โอ้โหกระจกบางหล่อจ้าหล่อจ้าจ้า นี่กระจกเนี่ยเขาหล่อนะเห็นไหมเห็นเงาในกระจกไหม หล่อมาก ผมจะมานอนตรงนี้ โคตรเท่นะผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะหน้าตาดีได้ขนาดนี้นะครับ หน้าเหมือนคนเมาอะไรสักอย่าง เป็นไรจอนทำไมนอนที่นี่
สบายดี
มึงเหนื่อยอะไรเหนื่อยอะไรเนี่ย
ไม่เหนื่อยนอนตีสามมึงไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ทำตัวเหมือนเหนื่อย
ไม่เหนื่อยใครก็เหนื่อยกัน
เด็กฟิล์มจะเป็นต้องนอนไหม
ไม่จำเป็น
ไออาร์ถามกูใครนางเอกบอกผมก่อน
กูยังหาได้
นางเอกกับปัญหาเลยค่ะ
ตกลงนี่มึงหานางเอกอย่างเดียวใช่ปะ
เฮ้ยถามผู้ชายด้วย
นี่ไงกำลังดู
ผู้ชายคนละหล่อปะ
ผู้ชายหล่อปะ
ก็กูไง
เออได้อ้ำมาตัดไอ้คนนั้นออกไปเลยไม่ชอบ
ไม่ชอบมันเหรอ
มึงเอากูไปเป็นพระเอกนะหานางเอกง่ายเลย
เพราะมึงหล่อใช่ปะ
ใช่กูหล่อแบบแมสไง
หล่อแบบแมสชอบคำนี้ว่ะหล่อแบบทั่วถึงใครๆก็เข้าถึงได้
ใช่
ไหมโอ้ยเขาร้องเองได้ด้วยอ่ะมึง
กูก็ร้องได้แต่ไม่เพราะ
พี่ขิงอะน่ารักแต่ว่ามีคนบอกว่าไอ้ไอ้จอนบอกว่าไม่ไม่รู้จัก
ไอ้แบงค์รู้จักพี่ขิง
อันนี้น่ารัก
แต่ว่าพี่มีสองสัญญา
เราต้องโทรหาแบงค์ฮัลโหลทำอะไรอยู่อ่ะ ฮะอย่าพูดคำหยาบดิ นอนอยู่เหรอ ได้ข่าวว่าสาวๆเยอะ ใช่ปะสาวเยอะปะ แนะแนะนำให้คนดิ
เอาใครอ่ะ
เอามึงมึงมีใครมั้งอ่ะ
ใครด้วย
มึงไปมึงมึงไปเอาใครมามั่งอ่ะ
ไกลดิอยู่ชลบุรี
อยู่ชลบุรีเลยเหรอเอาเอาแถวนี้ดิมองเทพมองเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไป
เอา ดิวงานให้กูเหรอตอนนี้อยากได้แบบผู้หญิงมาเล่นหนังสั้นพอดีเพื่อนอยากได้พี่ขิงรู้จักป่ะพี่ขิง
พี่ขิงรู้จัก
เออพี่ขิงรู้จักทักให้หน่อยดิ
ก็บอกเขาดิ
บอกเขาว่าไงอ่ะ
พี่ขิงไม่เล่นหนังให้ทัดหน่อยดิ
มีคนอื่นอีกไหม
ไม่ได้หา
ลองลองคิดดิแบบปีสองอยากได้เป็นแบบรุ่นพี่อยากได้ลุคเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วแบบว่าเหมือนรุ่นพี่
ครีม
ครีมไหนอะ
ครีมแบงค์อะ
ครีมแบงค์ไปทำอะไรกันมา ไปทำอะไรกันมาเหรอทำไมถึงเป็นครีมแบงค์อะ
รู้ไอ้สัส
เหรอ โอเคครับ
หานักแสดงเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะหานักแสดงเฉย
เขาอยู่ตรงนั้นเปล่าอยู่อยู่จบเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เจอกันยี่สิบห้า
ไม่อยู่แต่คุยแชทอยู่ไม่อยู่
วันเนี้ย
ใช่
แล้วหลังจากนั้นกูจะเจอกันอีกไหม
เจอเจอเจอ
มึงเดี๋ยวกูเขียนบทเพื่อมึงโดยเฉพาะเลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขียนบทเพิ่มมาปะ
เออจะเป็นฉากแบบมึงคุกเข่าอ้อนวอนเขาขอเป็นแฟนเลยเว้ย
เราเขารับกูเปล่า
รับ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 
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวมึงตกลงปะมีไลน์เดี๋ยวกูให้มึงคุยเลย มีเบอร์ด้วย
มีเบอร์ด้วยเหรอเอาผู้หญิงมาล่อกูงี้เลยเหรอ
แล้วมึงยังไม่ตกลง
ตกลงนี่เหรอ
ได้นักแสดงแล้ว
ครบแล้วเว้ย
มึงได้พระเอกแล้วใช่ปะ
ใช่ครับผม
พระเอกมึงหล่อแค่ไหน
โหหล่อสุดยอด
ดูหน้าพระเอกเขาหน่อย
นี่ไงโหโคตรหล่อเลย
อย่าให้
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้จี
ติดอย่างเดียวกูหล่อกว่าแค่นั้นเอง
โอเค
คนดูหน้าทัดไว้นะครับหล่อไหมครับไม่หล่อนะหน้าจอนไว้นะหล่อไหมครับไม่หล่อนะฮะแต๊กแต๊กมึงว่าทัดกับจอนเนี่ยใครหล่อกว่ากันวะ เออ
ชัดเลย อ้ำไปสิงอยู่ในร่างนั้นไหม
จริงจริงจริงใครหล่อกว่ากันวะในกลุ่มเนี้ย
กูยกให้มึงเลยครับ
โอ้โหนายใจมันได้
มึงจะได้หุบปากเลยดิ
ทุกคนครับผมไลฟ์สดอยู่นะครับหล่อเกินมีคนชมด้วยมีคนชมผมหล่อเฮ้ยเฮ้ยชมอีกชมอีกผมชอบชมอีกนี่พี่อ้ำหล่อธรรมดารู้ตัวผมรู้ตัวหล่อหล่อแล้ววันนี้หล่อ นอกจากเป็นคนหลงตัวเองแล้วนะครับคนอื่นยังหลงผมด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยผมไม่ได้คนธรรมดานะผมหล่อผมได้พระบุตรส่งมาเกิดผมบอกเลยนะเชื่อมาไม่หยุดเลยว่ะสุดยอดว่ะมึงประชดกันไม่ได้บางทีเยอะไปนะเออรู้ทำไมพี่อ้ำต้องหลงตัวเองด้วยอ่ะจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนหลงตัวเองนะครับการหลงตัวเองของผมมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่มีคนมาหลงผมครับพอคนเริ่มมาหลงผมปุ๊บผมก็เลยหลงตัวเองตามนะครับเป็นไง ได้ป่าวะไม่ได้ตอนแรกนะครับน้ำมันก็ยังอยู่กับมันดีๆนะครับจนผมมานั่งปุ๊บแล้วมันแตกพอน้ำมันแตกนี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าออร่าของผมทำให้น้ำมันพุ่งออกมาแล้วกระจายออกมาครับใช่ครับนั่นแหละคือที่มาเว้ยความหล่อของผมมันมันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเว้ยนี่ถ้าหล่อรุนแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะโอ้โหผมว่าตรงนี้น้ำท่วมอ่ะจริงๆคือมันรู้ตัวว่า คือหล่ออ่ะ เฉยพูดมากี่ครั้งก็เขินๆนะเฮ้ยคนหล่อเลยผมนี้ของจริงของจริงหล่อจริงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะเก้าอี้ขยับได้นะครับมึงมีพลังงานนะเก้าอี้ขยับได้
สุดยอดไปเลย
อาจจะมีพลังงานออร่าความหล่อของกูไปส่งเก้าอี้ขยับได้ก็ได้มึง
มันแทงเก้าอี้เฮียขยับเลย
<laughs> ตรงนี้มีมิสเตอร์โดนัทด้วยนะครับมอกรุงเทพฮะแต่วันนี้ร้อนมากเลย ร้อนมาก คือแดดแดดร้อนมากเลยไหมยิ่งแดดร้อนมากเท่าไหร่นะเว้ยออร่าฉันนะยิ่งแรงกว่าแดดมากเท่านั้นนะเกดเยี่ยแม่งมองข้ามกูเลยลมดีมากเลยจอน จอน จอนลมดีมากเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้คือการซ้อมขายของนะครับเผื่อสปอนเซอร์เข้า
ฮัลโหล บอกแล้วไงว่าอย่าโทรผิดนี่เบอร์ศูนย์ เก้า หก ห้า สอง เก้าจำไว้เออโทรมากี่รอบมาเนี่ยโทรผิดเนี่ยฮะก็บอกไงว่าโสดเออไลน์ก็นี่ไงเคน
บอกเลยนะมึงอ่ะอ่อยแหลกยังไม่มีใครทักไปเลยดูกู
คนทักเต็มเลย
ไม่มีตอนนี้
แย่ว่ะ
แย่นี่คือน้องๆที่ไม่ยอมทักเหรอ
แย่มึงนี่แหละ
ตึกนี้ผมไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับแต่สวยดีนะครับเนี่ยอันนี้คือตึกศิลปกรรมศิลปกรรมนี่เกี่ยวกับอะไรผมไม่แน่ใจนะผมไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวพูดผิดอะไรอ่ะนี่ถ่ายรูปป่ะนายเฮ้ยแต่สวยนะเนี่ย background สวยรู้เปล่าอะไรสวยกว่า background
อะไรวะ
ความหล่อของกูนี่แหละสวยกว่า background
เฮ้ มึงเปลี่ยนสถานะเลยเหรอ
ก็ความหล่อของกูสวยกว่า background ไง
จากจาก โอเค
มีน้องหลงผิดเข้ามาขอถ่ายรูปขอขอดูรูปเมื่อกี้หน่อยขอดูรูปหน่อย
นี่พี่อามโคตรหล่อ
เอ้ยไม่ธรรมดามันจับมือจับมือนี่ใครๆก็พูดอย่างนี้พี่ว่านะโชคดีโชคดีเห็นไหมผมไม่ได้เตรียมนะเมื่อกี้เขาพูดว่าผมหล่อเองนะเว้ยใช่ไหมเขาชมผมด้วยครับทุกคนนะคนชมผม ทุกคนครับนั่นพี่พิซซ่านะครับผมจะใช้ออร่าความหล่อผมเข้าไปสะกิดเขาครับให้เขาหันมานะ ทำมาทำมาสิทำมาสิ
เขี้ยวแล้ว
ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้ว สวัสดีครับ เขามาขอถ่ายรูปอีกแล้ว ผมบอกเขาพี่หล่อปะพี่หล่อปะ
หล่อ
ผมหล่อไหมผมหล่อไหม
หล่อหล่อใน ยูทูบ เยอะเลย
หล่อมาใน YouTube เยอะเลยเหรอโอ้ขอบคุณมากครับ เฮ้ยวันนี้มีแต่คนเข้ามาขอถ่ายรูปรอบมาบีไม่เคยมีใครเข้ามาขอเขาเนี่ยคนเยอะมากเลย
ถ่ายติดกล้องนึงอยู่ใช่ไหม
เยอะๆดิ
จะไปไหนต่อ
หน้าเหมือนคุณลุงอ่ะนะ
อยู่ที่เขา
คนไหนแฟนนะนะ
ดูก็รู้ว่าคนไหนแฟนผมอะ
คนไหนอะ
นั่นน่ะยืนอยู่กับผมยาวๆเห็นปะ
คนนี้แน่เลยคนนี้แน่เลยเสื้อฟ้า
ใช่คนนั้นแหละโอ้โหตาคุณถึง
เป็นไร
พาวันนี้มาคุมแฟน
แฟนคนไหนแฟนคนไหนๆผมยาวๆเหรอเสื้อฟ้าแน่นอนเลยวะ
ผมยาว ใช่ครับคนนั้นนะฮะคบกันมานานแล้วครับรักมาก
รักมาก ผมยาวผมยาวคนนี้น่ารักกันนะ
เราจะแจกวาร์ปขึ้นตรงนี้ครับ
ชื่ออะไรล่ะกูยังไม่รู้จักเลย
ชื่อบีมครับ
ทำไมทำไมทำไมต้องไว้หนวดทำไมสีผิวเปลี่ยนทำไมเกิดอะไรขึ้น
เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ
จะทำอะไรมา
เรื่องมันยาวมากผมจะเอาเรื่องทุกอย่างมาบอกขึ้นตรงนี้ครับ
เหนื่อยเนาะเหนื่อยคนตัดจังเลยเฮียกูถามหน่อย
ครับ
กูถามมึงหน่อย
เราคิดถึงสักครั้งก็เพียง
ไม่ใช่โคตรเหนื่อยเลยคุยกับมึงมีคำถามเป็นคำถามหนึ่งไหม
อ่ะว่า
กูหรอ เป็นไร ไม่อยู่กูกันนี้
วันนี้ก็พาเขามาทำงานเดี๋ยวก็ สู้
ๆมึงรู้ป่ะเขาบอกว่าแฟนเขาเป็นคนไหนรู้ป่ะผมยาวข้างหลังเขานะ ผมยาวเสื้อฟ้า
นี่ไปบอกเขาทำไมเรื่องเราอ่ะ
เราก็เปิดเผยไปเลย
ไม่เคย
เหี้ยไง
ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
งั้นดูดิอ่ะคุณนะเขาจับมือกันคุณไม่หึงเหรอ
มันเป็นงานผมเข้าใจ
งาน
ตัวเองตัวเองสู้ๆนะ เฮ้ยเขาเขินเขินกล้องตรงนี้แหละ
เออเขาจับมือกันนะมึงก็เดินไปจับเลย
จับมือ
จับจับ จับมือ ทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับผมพูดคำว่าหล่อไปกี่คำใครนับได้บ้างครับที่รู้ๆคือไม่รู้ว่าหล่อจริงหรือเปล่าแต่นี่แน่หลงตัวเองจริงๆนะเพราะว่าเพราะว่าผมหล่อครับ งั้นคลิปนี้นะครับขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย